มา สู้กันมา สู้กัน โอ้
ของใครเอามาให้ล่ะ
สู้กันมา สู้กันมา
ของใคร
สู้กันมา
เอ้ยแก่นแต่ยังไงโอ้ย
สู้กันมาสู้กันมาสู้กันมา
ต่อมาก่อนจะได้
เอา เอา
แม่จ๋าจะเปิดทีวีให้แล้วลูก แม่จ๋าจะเปิดทีวีแล้วเออ
จ้ามาจ้าจิงจ้า
ว้า
จ้ามาจ้าจิงจ้า
จ้าจิงโจจ้าจิงโจจ้าจิงโจเฮ้ยจุ่มจ้าจิงโจเราจ้าจิงโจเราจ้าจิงโจเอ้ยเอ้ย
กูจักบ่บูรุ่นนี่ จ้ามายากจริงจ้า ลองเปิดมันกันนะ
แล้วมีไม่อยากอยากคนจะเต้นเต้น
เชื่อมต่อแล้วมันนี่อ่ะ
เต้นเต้นจะจะ
คือว่า คือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต
พี่พลอย เปิดเปิดเปิด
อ๋อถึงมาเฮ็ดที่ไหนนี่ก็ต้องเชื่อมต่อตลอด
มันก็จังสัน
เปิดเปิดเปิด ไอ้หลาตีตีไม่มัน
มาเฟีย มาเฟียหนึ่ง มาเฟียสอง จับอยู่
จับปู
โอ้ตาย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  ตายตาย ฟันสวยไหมดูฟันสิฟันสวยไหมนะอาร์ตดูฟันก่อนอาร์ตดูฟันเขาสิ
มันยอมไหมมันยอมไหมมันยอมไหมเนี่ย
มันคืองูสิงสองตัวเกี่ยวกันไปบ้างกันนะโอ้ยโอ้ยงูอันนี้มันงูอย่างงูทำทานจริงนี่ ว้ายงูทำทานเกี่ยวงู นางโนนี่โน งูหน่อยนี่ อึดอึดอึดเกี่ยวกันเกี่ยวกันอึดเอา อึด เอา
ไม่ยิงเนี่ยนี่
เออ
ส่วนมีผู้ใช้ สีดอกกัน
ไอ้นางงู
พี่พลอยอันนี้แม่จ๋า
เอาไว้สิเล่นเดี๋ยวซื้อแบบนี้
อันนี้ลูก
นะครับเป็นสาวสวยเนาะ
เขาซ้อม
โอ้ย
อยากดูสิ
โอ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้มาแล้ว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 